ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
Why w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 hy
จำไมแอนด์เดอะแก๊ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
กาลักน้ำ คืออะไรครับ
เมื่อตอนสาวๆอ่ะนะ อีฉันก็เคยเป็นครูค่ะคุณนายเมตตา อีฉันอ่ะสอนทุกวิชาเลยค่ะ
ถึงว่าเด็กๆแล้วก็คนในหมู่บ้านน่ะมีปัญหาอะไร ก็มาปรึกษาคุณยายแจ๋วตลอดเลยอ่ะ
ก็จริงค่ะ คนแก่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ รู้เรื่องหมด ทั้งสังคมวิทยาศาสตร์ศิลปะสุขศึกษา ภาษาคณิตศาสตร์
มาแล้วครับยายแจ๋วน้ำส้มเย็นๆส่วนคุณนายเมตตาก็ชาผลไม้ช่ำๆ
ขอบใจจ้า แต่ยายขอหลอดหน่อยนะคะ ฟันไม่ค่อยมีเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะเรี่ยราด
<laughs> คุณยายเนี่ย ชอบพูดติดตลกเรื่อยเลยนะคะเนี่ย
ได้เลยครับคุณยาย
เวลาผ่านไป
ว้าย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 โอ้ยน้ำส้มไหลลงโต๊ะหมดเลยฮะ โอ้มัวแต่คุยกันเพลิน ต้องรีบเช็ดแล้วล่ะ
ไม่เป็นอะไรครับคุณยายแจ๋วเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
ยายต้องขอโทษคุณอาสาด้วยนะคะที่ทำน้ำส้มหกหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ มันเกิดจากหลอดที่วางผิดตำแหน่งมามามาเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับยาย
เวลาต่อมา ช่วยกันสติ นายเอาถังมา เดี๋ยวจำไมตักน้ำออกเอง
ได้เลย
เดี๋ยวจำไมช้อนปลาออกใส่กระป๋องก่อนนะ
เดี๋ยวสติช่วยตักน้ำออก
อ๋อ
หืม ทำอะไรอยู่เลยจ๊ะเด็กๆหืม
จำไมกับสติกำลังเปลี่ยนน้ำตู้ปลาครับ
ไหนไหนยายดูสิ โอ้ตายแล้วตู้ปลาที่จัดไว้สวยๆอ่ะพังหมดเลยอ่ะ
ก็จำไม พยายามช้อนปลาเพื่อจะเปลี่ยนน้ำให้มันนะครับแต่ว่าปลามันว่ายเร็วมากเลยล่ะครับยาย
ใช่ครับ นี่สติก็ช่วยเอาแก้วน้ำตักออกตั้งแต่เช้าแล้ว
หืม
น้ำยังไม่ลดลงเลย เล่นเอาเหนื่อยเลยล่ะครับ
ขืนปล่อยเอาไว้มีหวังปลาตายแน่ๆเลยอ่ะ คิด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 โอ้ คิดออกแล้วเด็กๆ
จะทำยังไงล่ะครับยาย
ง่ายนิดเดียวอ่ะ จำไมเอ้ยไปเอาสายยางมาลูกปะ
ครับยาย นี่ครับ
แล้วสติก็เอาน้ำกรอกใส่สายยางให้เต็มนะ แล้วเอาสายยางหย่อนลงไปในตู้ปลา แล้วดูดน้ำออกมาจากนั้นน่ะเราก็เอาปลายสายยางอีกฝั่งหนึ่ง ปล่อยลงไปในถังน้ำทิ้งจ้ะ
โอ้ น้ำเริ่มไหลออกแล้วล่ะครับยาย
จริงด้วย สายยางดูดน้ำไหลออกมาอีกฝั่งหนึ่งจริงๆด้วยครับ
เห็นไหมล่ะง่ายนิดเดียว ทีนี้เราก็เอาสายยางดูดน้ำออกแบบง่ายดาย แล้วก็ใช้ดูดสิ่งสกปรกในตู้ปลาออกมาได้อีกด้วยนะ เท่านี้เองอะ เราก็ไม่ต้องไล่จับปลาให้วุ่นวาย จนทำให้ของตกแต่งในตู้ปลาพังขนาดนี้
ยายครับ ทำไมน้ำถึงไหลออกมาได้ล่ะครับ
วิธีเนี้ยนะเขาเรียกว่ากาลักน้ำ
ฮะกาลักน้ำ
กาลักน้ำ
ใช่แล้วจ้ะ กาลักน้ำ กาลักน้ำเนี่ยนะเป็นวิธีการถ่ายเทของเหลวจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านตัวกลางก็คือท่อหลอดหรือสายยาง โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าช่วยแต่อย่างใดเลย แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำ และน้ำหนักของน้ำในหลอด จะดูดเอาน้ำจากปลายหลอดด้านที่สูงกว่า ลงมาสู่ด้านที่ต่ำกว่า ทำให้เราสามารถถ่ายเทน้ำออกจากภาชนะได้อย่างง่ายดายไง
ยายแจ๋วของจำไมเนี่ยเก่งมากๆเลยครับ คิดได้ยังไงเหรอครับเนี่ย
โอ้ ยายไม่ได้คิดเองหรอกจ้าสติ ผู้ค้นพบหลักการ กาลักน้ำเป็นคนแรก เกิดในอียิปต์ เมื่อราว 1,500 ปีก่อนคริสตกาล
ทีนี้เวลาเปลี่ยนน้ำตู้ปลา จำไมก็ไม่ต้องตักน้ำ และตามไล่จับปลาอีกแล้วครับ
ใช่ แค่สายยางหย่อนลงไปในตู้ปลา น้ำก็จะไหลออกมาแล้ว ง่ายและสะดวกมากๆเลย
จำไมนึกออกแล้ว
นึกอะไรออกเหรอจำไม
จำไมจะทำถังกาลักน้ำไว้ที่สวนผักของยายไงครับ ยายจะได้ไม่ต้องเดินไปตักน้ำที่ยายรองน้ำฝนเอาไว้ไปรดผัก
ทำไมยายไม่คิดเลยนะเนี่ย งั้นพวกเรามาช่วยกันทำเลยดีกว่าเนาะเด็กๆมา
ๆลุยกันเล
ลุยกันเลย
ย
เย้
ว้าว
เย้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 
ทำดีไม่ต้องรีรอให้นึกไว้ก่อนต้องทำทันที ช่วยเหลือผู้คนมากมายให้นึกเอาไว้ว่าทำทันที ขยันหมั่นเพียรทุกวันให้นึกไว้ก่อนต้องทำทันที ทุกอย่างไม่ต้องรอรีต้องทำทันทีเมื่อมีโอกาส ทำดีไม่ต้องรีรอให้นึกไว้ก่อนต้องทำทันที ช่วยเหลือผู้คนมากมายให้นึกเอาไว้ว่าทำทันที ขยันหมั่นเพียรทุกวันให้นึกไว้ก่อนต้องทำทันที ทุกอย่างไม่ต้องรอรีต้องทำทันทีเมื่อมีโอกาส ทุกเรื่องทำมีโอกาสห้ามพลาดให้ทำทันที ทุกวันทุกเดือนทุกปีทำทันทีอย่ามัวรีรอ ทุกเรื่องทำมีโอกาสห้ามพลาดให้ทำทันที ทุกวันทุกเดือนทุกปีทำทันทีเมื่อมีโอกาส ทำทันที ทำทันที ทำทันที